วันนี้ที่ร้านนะครับมีของเข้ามานิดหน่อย เรามาดูกันว่าที่ร้านมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ารองเท้าแตะ Nike มีแบบไหนกันบ้าง มีสีไหนกันบ้างครับคู่แรก ตัวรองเท้า Nike นี่จะนิ่มมากนะครับรองเท้าแตะรุ่นนี้จะใส่สบายมาก อันนี้เป็นสีเทานะครับ อันนี้สีน้ำเงินโลโก้ดำนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำนะครับ สีดำโลโก้ขาวนะครับ นี่จะเป็นลายเสือนะครับ สีนี้สวยมากนะครับ เพื่อนๆคงอยากรู้กันแล้วว่าราคาเท่าไหร่รองเท้าแตะนะครับก็แค่เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับ ปกติรุ่นนี้จะแทบไม่ลดเลยนะครับ Nike แต่ร้านเรานี่ราคาดีมาก เจ็ดร้อยเก้าสิบ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าดูที่หน้าโปรไฟล์